เราต้องปิดก่อนใช่ไหม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tatee Life นะคะวันนี้อยู่กับตาตีอีกแล้ว แล้วก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่จะไปเจอพี่แจมกับพี่ฟิล์มเนาะวันนี้ก็มีคอนเสิร์ตมีต้าอู่ออฟโรดแล้วก็มีพี่แจมพี่ฟิล์ม ซึ่งวันนี้ตาตีไม่ได้บอกใครว่าจะไป เพราะว่าเพิ่งหาบัตรได้เมื่อวานนี้เอง ไปแบบว่าพอร่วมงานก็พอแล้วเพราะว่าช่วงนี้เงินไม่มี <laughs> วันนี้จะมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะฮะตอนก็คือบ่าย 2:40แล้ว ประตูเปิดตอน5 โมงถึง5 โมง 45วันนี้คอนเสิร์ต meeting ของทั้งสองคู่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเอามารีวิวใน vlog นี้เลย หรือไม่อาจจะไปหาเปิด space ในทวิตเตอร์ <laughs> ไปเจอกันที่งานนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน แล้วมึง เอาไงล่ะ ความชิบหายมาเจอแล้วนะ รถติดแล้วไอ้ละบัดเนี้ยโอ้ย สัว สมองหนึ่งสี่หอดวะนี่ เอ๊ะฉันจะไปทันอยู่ไหมนะ เอาอีกแล้ว ฉันทำคอนเทนต์อีกแล้ว ก็คือสไตล์เดิมไปช่วยเขาเก็บงานนะคะ <laughs> ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้อีกแล้ว โอ้ย เฮ็ดยังไงล่ะบัดนี้สัวรถคือบินบ่ได้เนาะ โอ้ยตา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 ยสิหอนย้ำได้เนาะไอ้แจมไอ้ฟิล์ม มันติดอะไรนักหนาหรอคะ <laughs> ประเทศไทย ร้องเพลงแหกปากอยู่ในรถคนเดียว ลืมชิดซ้ายค่ะ กับรถ2 กิโลเลยค่ะ จาก 22 นาทีเพิ่มเป็น 35 นาทีถึงเป้าหมาย ได้หาแล้ว แกอยู่บนรถมาชั่วโมงครึ่งแล้วว่าด้วยตอนนี้ถึงแล้วกำลังขึ้นไปที่ฮอลนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในฮอลกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างคนเยอะขนาดไหนแต่เท่าที่ดูเขาบอกว่าคนเยอะมาก เอ๋ได้บัตรแล้วด้วย แต่เจอกันในงานนะ ปุยปุย
สวัสดีค่ะ ตัวซีสีเหลืองค่ะ ด้านหลังเชิญเลยค่ะลูกมา
ตอนนี้เข้ามาในฮอลแล้ว มีคนแอบถ่ายเราค่ะ มีคนแอบถ่ายค่ะ มีคนแอบถ่าย
难得的一个机会，因为好多年认识好多人，就是特把五罐去尝试一下，去拜拜哦。特别是最近12月嘛，天气比较算是比较冷一点。
แล้วคุยอะไรกัน
上面呢，就是大家看到这个照片一样，
คุยอะไรกัน
就好像。
ขออนุญาตปะแป้งนะครับ
เราต้องใส่เอง เอา ได้อยู่ ยากละทีนี้ยากละ ยากละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าผาก ห้ามโยนนะเอาใหม่เอาใหม่ หน้าผาก หน้าผากไป จับมือเราดีๆหน้าผากไป เร็วๆ50 วิ52 วิ เอาใหม่เอาใหม่ จับหน้าผากแล้วก็ต้องจับไว้ตรงคออย่างเงี้ยมันจะแน่นกว่าแน่นกว่าอย่างงี้โอเค เอาใหม่เอาใหม่加油加油再来一次再来再来สู้ๆ加油1นาที12วินาทีเอาเร็ว
เสร็จแล้วจบแล้วกลับบ้านเอาอีกละ หาแต่สิ่งเดียว จอดรถไว้ไหนวะ ฉันจอดรถไว้ไหนวะ นั่นปะ เออเลิกคอนเสิร์ตทีไรเลิกงานทีไรหาแต่รถหารถไม่เคยเจอ งง เจอแล้ว ไม่เคยจำ ว่าเข้าตรงไหนออกตรงไหนจอดตรงไหนไม่เคย วุ่นวายตลอด จบไปแล้วนะคะคอนเสิร์ต แจมฟิล์มน่ารักมากแล้วก็ฉันก็หวีดหนักมากเพราะว่า มันดีอะแกเดี๋ยวมาต่อ ตอนถึงห้องเนาะตอนนี้ขอขับรถกลับห้องก่อนเพราะว่ามันดึกมากแล้วตอนนี้ก็มาถึงห้องแล้วนะคะก็ ถามว่าโอเคไหมกับคอนเสิร์ตนี้ก็ถ้าเต็ม10นี่ให้แค่5แล้วกัน5 5ที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่โชว์หรือว่าอะไรนะ ก็คือโชว์ดีเพลงดีศิลปินทุกอย่างดีต่างๆนานาคือโอเคไปแต่ทีเนี้ยอีเรื่องจัดงานเนี่ย อัน <coughs> นี้ขอติละกัน ตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยหาที่นั่งนู่นนี่นั่นใช่ปะทีมงาน staff ทุกอย่างดูแลดีต่างๆนานา staff เยอะมากแล้วดูแลทั่วถึงสำหรับนี่นะแต่ประเด็นคือมันมี rule sheet ออกมาว่าที่นั่งเนี่ยมันจะมียกระดับขึ้นไปยกระดับขึ้นไปเพื่อที่แบบว่าทุกคนคนด้านหลังจะได้มองเห็นแต่อันเนี้ยคือมันเป็นพื้นราบไปเลยแล้วก็อี้ตั้ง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 แล้วคือมันบังกันละนาวอ่ะเข้าใจป้าแล้วมันมองไม่เห็นล่ะนั่นแหละก็เลยงงแต่ว่าแจมฟิล์มดีมากเลยอ่ะแกฉันชอบแล้วก็รักเขามากก็เป็น fan meet คอนเสิร์ตที่น่ารักมากโดยเฉพาะต้าอู่เนี่ยโอ๊ยตายแล้วลูกเอ้ยแพรวพราวมากหนูชงพี่เก่งมากเลยแล้วก็รู้สึกว่า ว้าวคุ้มต้าอู่ชงเข้มมากเท่านี้แหละก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันมีแรงตามต่อ ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ามั้งนะ